สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวของคุณต้องการสื่อสารข้อความสำคัญถึงคุณเรื่องใดในวันนี้ ให้ไพ่เป็นตัวกลางสื่อสารข้อความนำทาง ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ของท่านที่เข้ามารับชม ข้อความสำคัญสำหรับวันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ต้องการสื่อสารนำทางเรื่องใดถึงคุณเป็นข้อความสำคัญ ให้ไพ่นำทาง ข้อความสำคัญถึงคุณ สิบไม้ ภารกิจหน้าที่ที่แบกรับภารกิจที่ยิ่งใหญ่การแบกรับการเสียสละ การต่อสู้การฟันฝ่าภารกิจที่รับผิดชอบในตอนนี้ ห้าเหรียญความขัดสน ความขาดแคลนทางด้านการเงินปัญหาทางด้านการเงิน วิบากกรรมความยากลำบากในชีวิต เก้าเหรียญการเติบโตการขยับขยายการก้าวเข้าสู่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งทางด้านการเงินชีวิตที่อยู่ดี สุขสบายการก้าวขึ้นสู่ราชาเหรียญบัลลังก์แห่งการเงินการก้าวขึ้นสู่กองเงินกองทองความสุข ความมั่งคั่งครั้งใหม่ ข้อความสำคัญจากจักรวาล ภารกิจหน้าที่การงานชะตาชีวิตของคุณที่เผชิญอยู่ในตอนนี้ สิบไม้การต่อสู้การเสียสละการแบกรับ หน้าที่ภารกิจที่ใหญ่การอดทนการต่อสู้กับชีวิต ความทุกข์ยากลำบากปัญหาการเงินความขาดแคลนวิบากกรรมแห่งชีวิตความทุกข์ยากลำบาก ขอเพียงมีความอดทนไม่ยอมแพ้ จิตใจที่มุ่งมั่นแข็งแกร่งจะนำทางสู่การเติบโตการขยับขยาย ความสำเร็จที่ใหญ่ความพยายามความมุ่งมั่นจิตวิญญาณของนักสู้ จะนำทางสู่การหลุดพ้นจากวิบากกรรมความทุกข์ปัญหา หลุดพ้นจากความขัดสนทางด้านการเงินการนำทางการเติบโต การก้าวเข้าสู่ความมั่นคงในชีวิตรากฐานที่มั่นคงความมั่งคั่งทางด้านการเงินความสุข ความบริบูรณ์การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ของตัวตนของคุณบัลลังก์แห่งความมั่งคั่ง ทางด้านการเงินค่อนข้างโดดเด่นทางด้านการเงินความมั่งคั่ง ความพยายาม การต่อสู้ความอดทน การแบกรับความรับผิดชอบ สติปัญญาที่ใหญ่ของคุณจะนำทางสู่ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่มีบัลลังก์แห่งกองเงินกองทอง ความมั่งคั่งรากฐาน ชีวิตที่มั่นคงความสุขความพร้อมความบริบูรณ์